กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับ ศูนย์รวมรถครอบครัวมือสองเกรด A นะครับต้องนึกถึงผมเลยครับโอ๊ตรถมือสองนะครับวันนี้ผมมี Fortuner ครับตัวรุ่น 2.8 ขับ 2 ปี 2019 นะครับเข้ามาใหม่นะครับสีดำนะครับนานๆสเปคนี้จะเข้ามาทีนะแต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ราคายังไม่มาต้องขออภัยแต่ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาก่อนได้ 098-446-5222 นะครับ ID Line OAT 667 นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะเห็นก่อนใครเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้าร้านมานะยังไม่ได้เอาลงช่องไหนเลยนะครับเป็นช่องเดียวช่องแรกที่เพิ่งเอาลงทะเบียน 2707 คันนี้ใครสนใจตัว 2.8 ดีเซลขับ 2 รีบโทรเข้ามานะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ด้วยเครื่องยนต์ 2.8 177 แรงม้านะครับดีเซลนะตัวรุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลน่าใช้นะครับสภาพสวยการันตีไม่มีการชนนะครับนะใครที่สนใจคันนี้ก็รับประกันได้เลยว่าเพชรยนต์เราเอารถสวยคัดเกรดมาแน่นอนเพราะเรามีการตรวจสอบคุณภาพตัวรถอยู่แล้วนะครับทั้ง 200 กว่ารายการจากบริษัทชั้นนำระดับโลกทั้งญี่ปุ่นและเยอรมนีนะครับโดยเลขไมล์คันนี้นะ100,000 กลางๆนะครับผมบอกเลยว่าราคาไม่แรงแน่นอนเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีนึงนะน่าใช้น่าใช้นะครับสำหรับตัว Fortuner รุ่นนี้นะครับจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เราขยับต่ำลงมาอีกนะดอกเบี้ยพิเศษเราต่ำมากจะอยู่ที่ 2.29% เริ่มต้นสำหรับ 4 ปีใครที่สนใจจะออกรถลองโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องการออกรถได้เลยเงื่อนไขเป็นยังไงอะไรยังไงรีบโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้น่าใช้ยังไงสภาพเข้าใหม่เป็นยังไงนะครับก็คือผมจะให้ดูสภาพนะครับ คือมันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงเองนะครับตัวนี้เป็นคราบน้ำนะ รถยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้เป็นคราบน้ำนะครับแต่ว่าไฟด้านหน้าคือเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วตามสเปคของเขาอันนี้ก็ของเดิม นะครับอันนี้คือของเดิมแล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมมาด้วยนะครับกระจังหน้าโครเมียมไม่มีแตกหักเลยนะไฟตัดหมอก LED นะครับข้อดีของไฟหน้าชุดนี้นะก็คือเส้นคมชัดนะครับกลางคืนสว่างไสวเลยนะขับไปที่มืดมองเห็นชัดเจนนะครับทัศนียภาพดีแล้วก็ด้วยความที่ว่า Fortuner เป็นรถยกสูงอยู่แล้วนะครับมุมมองแรงต่างเขาก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วได้ไฟหน้าแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นนะให้ดู ใต้กันชนด้านหน้า ไม่มีรอยกระแทกนะครับ ไม่มีรอยกระแทกมานะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก้มด้านซ้ายเมื่อกี้เรามองด้านขวาไปแล้วด้านซ้ายไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม แม็ก18 ยางปี 24 ของ BF Goodrich นะครับ นะอันนี้คือเราใส่ยางปี 24 มาให้เลยนะครับนี่นะ ยางสัปดาห์ที่ 35 นะครับ ดอกยางยังเต็มๆแบบนี้อยู่นะครับยังใช้ได้อีกนานนะถ้ามาแบบนี้นะครับนี่คือความคุ้มค่าเลยที่เราเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเท่านั้นไม่พอรถคันนี้นะครับกระจกบานหน้าเดิมไม่ได้เปลี่ยน นะครับสภาพกระจกยังคงสมบูรณ์นะครับอันนี้คือ ลักษณะของรถที่เราคัดเข้ามาบานหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วรอบคันผมเดินดูรอบๆตัวรถมานะครับกระจก part เดิม กระจกเป็น part เดิมเลยแล้วก็ติดฟิล์มด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้นะยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับส่วนราคาเดี๋ยวผมแจ้งอัปเดตอีกทีหนึ่งอันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมาเลยยังไม่ทราบราคานะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆอ่ะเรามาดูกันต่อมือจับตามสเปคเขาเป็นโครเมียมเป็น keyless อยู่แล้วแล้วก็ กุญแจเป็น smart keyless นะครับมาพร้อมสัญญาณแจ้งเตือนการขโมยนะครับมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวรีดน้ำนะ ที่เห็นเป็นโครเมียมเนี่ยที่เป็นเส้นนี้คือจะเป็นตัวที่รีดน้ำนะครับไม่คดไม่งอนะไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรต่างๆไม่มีมานะครับหน้าเดิมท้ายเดิมเหลี่ยมสันตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่าฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีลักยิ้มมาเลยนะ ถ้ามองดีๆนะครับ ไม่มีลักยิ้มจริงๆนะไม่มีลักยิ้มสภาพสวย ไฟท้ายนะครับ LED นะครับสเปคของ Fortuner ทุกรุ่นเขาให้เป็น LED มาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น 2.4 หรือ 2.8 นะอันนี้ซ้ายขวาของเดิมมีกล้องมาให้1ตำแหน่งนะครับกล้องถอยแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังไฟทับทิมท้ายมีกันชนไม่มีรอยเบียดรอยชนมานะ นี่ผมให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะแต่เท่าที่มองคือรถไม่ต้องไปเก็บงานในเรื่องของตัวงานสีนะเท่าที่ผมมองนะเดี๋ยวล้างขัดสีผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงแต่ถ้าใครสนใจสีดำตัวปี 19 นะ 2.8 คันนี้นะรีบโทรรีบทักมีคันเดียวตอนนี้มีคันนี้คันเดียวที่เป็นตัว 2.8 ขับ 2 ปี 2019 นะครับอ่ะมาดูฝั่งขวากันต่อนะครับตัวฝั่งขวา ถ้าที่เรามองเลยนะไม่มีลักยิ้มเหมือนกันตัวขอบเส้นสาย ตัวที่รีดน้ำพวกนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่า ของเดิมนะ ของเดิมหมด นะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างก็ยังคงสภาพสมบูรณ์นะอันนี้ก็ด้วยความที่เป็นรถยกสูงเนาะบันไดข้างนี่มีประโยชน์มากนะครับบางทีคนเฒ่าคนแก่นะคุณพ่อคุณแม่นะต้องมีตัวนี้แหละถ้าใครใช้รถ Fortuner นะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่ผมให้ดูนะครับที่เราการันตีคือแชสซีตัวรถนะครับ ตัวแชสซีไม่มีการตัดต่อ แชสซีไม่มีตัดต่อนะครับ นะแล้วก็ตัวแม็กอะไรต่างๆก็ยังเป็นแม็กเดิมนะครับดิสเบรกมา4ล้อด้วยตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของตัวระบบการขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะในส่วนของตัวการเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็น ABS EBD BA หรือจะเป็นในส่วนของตัวระบบชะลอความเร็วขณะลงเนินนะด้วยความที่ลดน้ำหนักเยอะตัวนี้ช่วยได้ดีเลย นะครับใครที่ยังไม่เคยสัมผัส Fortuner นะใครที่อยากจะได้ Fortuner มือ 2 ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับนี่เลยปี 19 2.8 มีเข้ามาแล้ว นะรถนานๆจะเข้ามาทีนะสเปคนี้นะครับคันนี้นะไมล์แสนกลางๆเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ที่ผมแนะนำนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง นะได้ Push Start Engine มา เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ ให้ดูเลขไมล์นะครับ ไมล์140,000เกือบเกือบ150,000นะตีกลมๆว่า150,000คันนี้นะครับ ได้พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift 2.8 เขาจะให้ Cruise Control มานะ ตัวล็อกความเร็ว อันนี้มีประโยชน์เวลาเราขับทางตรงยาวๆนะ ล็อกความเร็วไว้เลย 80 90 นะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะ นะ อันนี้ช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง นะแล้วก็อย่างรายละเอียดอื่นนะครับรายละเอียดอื่นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพสมบูรณ์ นะครับ บางท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไม 2.8 เป็นเบาะสีนี้ ถ้าเป็นตัวขับ 2 นะครับ เบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนตัว 2.4V แต่ถ้าเป็นตัวท็อปขับ 4 จะเป็นเบาะภายในสีครีมชามัว นะครับ นี่คือเป็นตัว 2.8 ขับ 2 แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับ คือเรื่องของตัวจอ touch screen นะครับ จอสัมผัส หน้าตาเขาจะแตกต่างจากตัว 2.4 นะครับ แน่นอนนะ อันนี้คือหน้าตาของตัวรุ่น 2.8 นะครับ จะเป็นแบบนี้ ส่วนแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ 6 สปีดเหมือนกันนะครับ ลายไม้อะไรต่างๆ ตกแต่งมาเหมือนกัน โหมดการขับขี่ได้มาเหมือนกัน นะครับ นี่กล่อง cool box นะครับ เก็บของอะไรต่างๆ ก็ใช้งานทำงานได้ปกติ นะครับ ส่วนสำเนาเล่มรถ มีให้โอนเล่มเป็นมาติดรถมาอยู่แล้วนะครับ คันนี้ปี 19 นะ ปี 19 รถบริษัทเป็นรถเช่าบริษัทนะครับ เดี๋ยวภาษีปีต่อไปที่มีการต่อจะถูกลงกว่านี้แหละนะครับ ด้วยความที่เป็นรถบริษัทมาภาษีต่อปีเลยอาจจะสูงนะครับ ถ้า 2.4 เนี่ยไปอยู่ประมาณสักเกือบ 9,000 แต่พอเป็น 2.8 เมื่อกี้ที่ดูก็ประมาณหลักหมื่นนะครับ ก็ต่างกันที่จำนวน cc เครื่องยนต์ นะครับ นะนี่ดูเลยสภาพตัวรถ กระจกเปิดปิดนะครับ เป็นแบบ one touch นะครับ ทุกบานนะครับ แบบนี้เลยเปิดปิด one touch ทุกบาน ใช้งานทำงานได้ปกติในส่วนของตัวระบบไฟตัวรถไม่มีปัญหานะ ถ้ามาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดไปทำสปาทำ ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆ ให้อีกทีหนึ่งนะ แต่คลิปนี้ให้ดูสภาพตัวรถแรกเข้าก่อน ว่าโครงสร้างเดิมเป็นยังไงนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน อันนี้เราการันตี นะ ดูเลยนะครับ โครงสร้างไม่มีคดไม่มีผิดรูปไม่มีร่องรอยการซ่อมนะครับ ถ้าใครที่ติดตามอยู่จะรู้ดีว่ารถของทางเพชรยนต์เราเอารถแบบไหนเข้ามา ส่วนใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ถ้าหารถครอบครัวรถ7ที่นั่งไม่ว่าจะเป็นตัว Fortuner หรือว่าเป็น m ิ X เรามีให้เลือกเยอะนะครับนะเรามาติดตามกันต่อ อย่างคันนี้นี่โครงสร้างตัวกระดูกงูสวยเลย นะครับ ดูประมาณนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่จะดูนะว่ารถโครงสร้างเดิมไม่เดิมนะ body นี่กระจกคันนี้ part เดิมนั่นหมายความว่าไม่มีการชนหนักเข้ามาที่ถึงตัวโครงสร้างตัวเสา B อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวเสาพวกนี้จะเป็น โครงหลักพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นกระดูกสันหลังของตัวรถนะครับถ้ามีการชนหนักมากระจกแตกเปลี่ยนบานแน่นอนโครงสร้างย่อมไม่เหมือนเดิมแต่นี่คือรถที่เราคัดเกรดเข้ามาแล้วนะครับดูเบาะก็ได้เบาะด้านหลังยังสภาพสวยอยู่เลยนะ ตึงๆนะครับ สภาพสวยตึงๆแบบนี้เลย มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่ง ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะว่าเป็นรถครอบครัวดีไซน์แบบนี้เขาทำมาเพื่อรถครอบครัวอยู่แล้วนะแล้วก็ด้านหลังนี่ตัวเบาะ ก็ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะตัวเบาะนะครับตัวพรมปูพื้นรถก็สภาพสมบูรณ์จะบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับคันนี้นะภายในไม่มีกลิ่นอับชื้นนะครับและเท่าที่เรามองนะครับ รถคันนี้ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนสังเกตจากอะไรถ้ารถจมน้ำมาสนิมขึ้นแน่นอนตามเหล็ก อะไรต่างๆพวกนี้แต่นี่ไม่มีนะครับ นั่นหมายความว่ารถไม่มีการไปจมน้ำมาแน่นอนและชนหนักก็ไม่มี นะถ้าจะนัดดูรถคันนี้จำเลขทะเบียนคันนี้แล้วโทรหาผมได้เลย 0984465222 คันนี้ 2.8V ขับ 2 ปี 2019 นะครับรถ7ที่นั่งนะ Fortuner นะสภาพสวยตามนี้ ดูรายละเอียดตัวรถ หัวหมอนอะไรต่างๆไม่มีฉีกขาดเลย นะครับสภาพดีสภาพสวย หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิม นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะคันนี้มันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับก็เห็นก่อนตัดสินใจก่อนมีสิทธิ์ก่อนผมว่าราคาไม่แรงไม่ต่างจากตัว 2.4 เท่าไหร่แน่นอนเพราะว่าช่วงนี้ Fortuner ราคาค่อนข้างที่จะมีการปรับลดลงมาเยอะนะและคิดดูนะครับ รถสภาพโครงสร้างแบบนี้นี่ผมให้ดูเม็ดอาร์คสวยๆนะครับ แล้วก็ภายในตัวเบาะตัวเก้าอี้เนี่ยสภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าประมาณ 800,000 ปลาย 8 ปลายอาจจะ 9 ต้นเล็กน้อยนะครับ สภาพสวยมาก นะอันนี้ผมเดาราคาไว้เลยแต่ถ้าใครสนใจทักมาก่อนได้นะเพราะว่าราคายังไม่มานะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมทุกจุด สีดำนี้น่าใช้ 2.8 นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ และเบาะด้านหลังนี่นะเขามีความอเนกประสงค์เพิ่มเติมก็คือนี่ ISOFIX ใครมีเด็กเล็กวางคาร์ซีทได้เลย วางคาร์ซีทได้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะนั่งได้สบายนะสูง 170 180 ไม่มีเมื่อย นะครับเพราะว่าภายในกว้าง Fortuner นี่ภายในกว้างนะ ภายในกว้าง นะครับขับขี่ใกล้ไกลไม่เมื่อยนะครับ ถังน้ำมันก็ 60 ลิตรเติมเต็มถังตอนนี้ก็จะประมาณ 2,000 บวกๆโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยนะแต่ก็บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่สมรรถนะดี ศูนย์บริการทั่วประเทศมีเยอะอู่นอกอู่ในนะครับช่างไทยมีประสบการณ์ซ่อมได้ไม่มีปัญหาเลยทั้ง Fortuner นะฮะสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะครับออกได้ทุกอาชีพครับต้องบอกแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจเกษตรกรติดต่อเข้ามาได้เลยถ้าสนใจตัวรถเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้เรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์เป็นหน้าที่ผมนะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวผมดูแลให้พาจบทุกเคสนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีชนหนักพลิกคว่ำมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูกันต่อครับนี่เลยนะเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ 2.8 177 แรงม้าอันนี้เครื่องยนต์เดิม นะครับ ให้ดูสภาพห้องเครื่องตัวหม้อน้ำ นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวกิ๊บล็อกอะไรต่างๆยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้าตัว R ตัว mark ตำแหน่งนะ ตัว R ตัว L ชัดเจนนะครับ นะคานหน้า สภาพสมบูรณ์ นะครับเครื่องยนต์ ไม่มีรั่วซึม นะครับเครื่องยนต์ไม่มีรั่วซึมและหัวน็อตเองนะครับ ไม่มีขยับนะครับ mark ตำแหน่งตัว R นะตรงนี้ เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนี่ตัวปั๊มโตโยต้านูนๆคมๆชัดๆแบบนี้เลยนั่นหมายความว่าคันนี้ยังไม่มีการเก็บงานรายละเอียดตัวสีฝากระโปรงเข้ามานะครับนะอันนี้วิธีสังเกตคร่าวๆนะครับอันนี้ผมให้ดูไปเลยนะ นี่แล้วโครงสร้างตัวแผ่นเพจตัวรถนะรถปี 19 ปลายปี 20 นะคันนี้ นะครับแผ่นเพจมกแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายครับเหมือนกันครับรายละเอียดจากโครงเดิมนะเพราะฝากระโปรงไม่ได้ถอด นะครับไม่มีการชนหนักมาแน่นอนซ่อมหนักไม่มีนะครับรายละเอียดที่เห็นตรงนี้เรียกได้เลยว่ารับประกันว่าเป็นรถเดิมแน่นอนนะครับการันตีเรื่องโครงสร้างออกรถไปแล้วมีปัญหาย้อมแมวนะครับไม่ว่าจะชนหนักโครงสร้างผุกร่อนพวกนี้เอาไปตรวจเช็คมาขับรถกลับเข้ามาที่เพชรยนต์ เราซื้อรถคืนเพชรยนต์ซื้อรถคืนครับต้องบอกแบบนี้นะและถ้ารถไม่สวยจริงไม่เกรด A จริงผมไม่นำมารีวิวแบบนี้แน่นอนเพราะว่ารถคันนี้มันยังไม่ได้ล้างแต่สภาพเท่าที่เห็นนะผมบอกเลยว่าถ้าล้างออกมาสวยมากนะครับสนใจก็โทรเข้ามาครับ 098-446-5222 เบอร์นี้ติดต่อได้ทุกวันนะครับ ID Line OAT 667 สนใจก็ทักแชทมาคุยกันก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกโทรคุยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับโอรถมือ2นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ